อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อ่ายินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้ามาสู่ห้องเรียนภาษาอาหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอ่าวันนี้เราก็มาพบกันในภาษาอาหรับนะคะอ่าสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องวันนี้ก็คือเกี่ยวกับ ร่างกายของฉันอ่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในร่างกายของเราว่าด้วยเรื่องอะไรเอ่ยนี่ตาอ่ามีมือใช่ไหมคะในร่างกายของเราก็จะมีตา มีมือ มีผม มีอะไรอีกคะนักเรียน มีปากอ่ามี มีอะไรอีก มีหูอ่านักเรียนลองตอบครูแล้วก็มีอะไรที่เราเอาไว้เดินก็จะมี ขาใช่ไหมคะอ่าภาษาไทยนักเรียนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนในภาษาอาหรับนะคะ ว่าเขาจะมีชื่อเรียกอย่างไรนะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะรู้แล้วบางคำอ่าถ้าไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ่าอัลกาลิมาตก็มีถึงคำศัพท์เนาะอ่าไปเลยคำศัพท์แรกที่ครูจะมานำเสนอให้กับนักเรียนวันนี้ก็คือ สิ่งที่อยู่บนสุดของหัวเราเลย นั่นก็คือผมนั่นเองนะคะ ผมในภาษาอาหรับอ่านว่าชะรุน อ่าอีกครั้งหนึ่งชะรุนผมอ่าอีกครั้งหนึ่งอันนี้อันนี้ใช่เนาะผมอ่า ผมในภาษาอาหรับอ่านว่าชะรุน ชะรุนชะรุนอ่านักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะคะชะรุนแปลว่าผมอ่าชะรุน ผม คำที่สอง ตาอ่าเรามาดูซิตาของเรา อ่าอ่านว่าไอนน ไอนนอ่าอีกรอบนักเรียน ไอนนแปลว่าตาเนาะ ไอนนแปลว่าตาอะเราได้สองคำแล้วชะรนคือผมส่วนไอนนคือตาอันนี้ไงตาของเราเนาะตาก็จะมีสองข้างอ่าไอนนแล้วก็ชะรนมาดูคำต่อไป คำที่สามก็คืออ่ารูปอะไรนี้นักเรียนรูปอะไรนี้ จมูกใช่ไหมคะจมูกในภาษาอาหรับเราจะเรียกว่าอันฟุน อันฟุน อันฟุนแปลว่าจมูกนะคะจมูกอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะจมูกอ่านว่าอันฟุนอ่า แล้วก็อันนี้คือหู เนาะหู หูในภาษาอาหรับอ่านว่า อูซูนุน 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 แปลว่า หู อ่า อีกรอบนักเรียน อูซูนุน แปลว่า หู อ่า จมูก แปลว่าอะไรแล้วนักเรียน จมูกอ่านว่า อันฟุน ส่วนหูอ่านว่า อูซูนุน อ่า เก่งมาก อ่า นักเรียนอ่านตามครูเลยนะคะ คำต่อไป อันนี้มีมือใช่ไหมคะ มือ มือเราจะอ่านว่า ยัดดุน ยัดดุน แปลว่ามือนั่นเอง ยัดดุน แปลว่า มือ อ่า มือของเราก็จะมีสองข้างเหมือนกัน อันนี้มือ อ่า อ่านว่า ยัดดุน แปลว่ามือ เออ อันนี้อะไรสวยๆ สีชมพู ก็คือปาก อ่า ปากในภาษาอาหรับเราอ่านว่า ฟามุน ฟามุน แปลว่า ปาก ฟามุน แปลว่า ปาก อ่า นักเรียนมืออ่านว่ายังไงเอ่ย มืออ่านว่า ยัดดุน ส่วนปากเราจะอ่านว่า ฟะมุน ฟะมุน อ่า โอเคเนาะ นักเรียนฝึกอ่านดูวิดีโอหลายๆรอบนักเรียนก็จะจำขึ้นเองเลยนะคะ อ่า สุดท้าย สิ่งที่เราเอาไว้เดินมีความสำคัญมากเลย นั่นก็คือขา ขาในภาษาอาหรับเราจะอ่านว่า ริจลุน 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 อ่า นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ริจลุน แปลว่าขา ริจลุน แปลว่าขานั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ที่สำคัญในร่างกายของเราก็จะมีผม มีตา มีจมูก มีปาก มีหู มีมือ มีขา เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ที่สำคัญสำคัญนะคะ อ่า อ่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานของเราเลยนะคะ อ่า ให้นักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ใบงานที่ห้าเรื่องร่างกายของฉันเนาะ ดูคำชี้แจงค่ะ ให้นักเรียนเลือกใส่คำศัพท์ในกล่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อ่า ใช่ ครูจะมีคำศัพท์ไว้อยู่แล้วตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือคำศัพท์ อ่า ครูมีคำศัพท์ไว้อยู่แล้ว แล้วก็ให้นักเรียนเลือกมาใส่ในช่องนี้ อ่า นี่มีทั้งหมดเจ็ดช่องด้วยกัน อ่า เรามาทำพร้อมๆกัน มาดูข้อที่หนึ่งตรง อ่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนดีกว่า เห็นไหม เห็นเนาะ อ่าเรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนดีกว่า ไอนนไอนนแปลว่า ตา ไอนนแปลว่า ตา ชะรนชะรนแปลว่า ผม อูซูนุน อูซูนุนแปลว่า หู ฟามุน ฟะมุนแปลว่า ปาก อันฟูน อันฟูนแปลว่า จมูก ยัดดุนแปลว่า มือ ริจลุน ริจลุนแปลว่า เท้านั่นเองอ่าโอเค เราทบทวนศัพท์แล้วงั้นเรามาเลือกมาใส่เลย อันนี้ที่หนึ่งตรงนี้ อ่าชี้ไปที่ชี้ไปที่อะไรคะนักเรียน ผมอ่าผมในภาษาอาหรับก็คือ อะไรเอ่ยผมชะโรนใช่ไหมคะ เราก็ใส่ตรงนี้เลย ชะโรน อ่าใส่สระด้วยนะคะชะโรนอ่าข้อที่สอง อ่านี่ชี้ตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็คือ เอ๊ะไม่ใช่สองนี่ชี้ตรงนี้อ่า อ่าสองนี่ชี้ตรงนี้คือมันคือ หูนั่นเองนะคะ หูก็คืออูซูนุนอ่าเราก็เอามาใส่ตรงนี้ อูซูนุน อ่าเสร็จแล้วสองข้อข้อที่สาม อ่าข้อที่สามอ่านี่ไงชี้มาที่ตรงนี้ก็คือ อะไรเล็กๆนี้จมูกเนาะจมูกในภาษาอาหรับอ่านว่าอันฟูนนะคะอันฟูน อ่า อันฟูน ข้อสี่ข้อสี่เท้าเท้า อ่านี่ใช่ไหมคะเท้าอ่านว่าริจลูนนะคะ ริจลูน อ่าต่อไป ห้า อันนี้ชี้มาตรงที่มือ มืออะไรเอ่ยมือมาดูที่คำศัพท์เลย มือก็คือยาโดนนั่นเอง อ่ายาโดน อ่าตรงนี้ชี้ต่อไปข้อที่หกแล้วนะคะ อ่าชี้มาที่ตรงนี้ปากตรงนี้โอเคปากในภาษาอาหรับอ่านว่าฟามูนนะคะฟามูนแล้วก็ใส่ ฟามูนโอเคอ่าสุดท้ายข้อที่เจ็ด อ่าชี้มาที่ตาเนาะตา ตาในภาษาอาหรับก็คือไอโนนนั่นเอง อ่า เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว แล้วก็ระบายสีให้ให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าหากครูมีอะไรที่ผิดพลาดไปครูก็ต้องขอมาอัฟนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ วะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์